อ้าวสาวบางโพไว้เฮ้ย อ้าวตุนบินลพบุรีเตรียมตัวโชว์
ผมงาม โอ้สาวบางโพนั้นโตจริงๆ
อ่าเดี๋ยวให้ตุนบินลพบุรีเตรียมพร้อมก่อนนะครับ
เสน่ห์แก่กันมองข้ามทาง
เดี๋ยวโชว์ตัวใหญ่ครับ
รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้
อ่าพร้อมยังตุนบินลพบุรีพร้อมยัง
ที่สุด วันสะดวก
พร้อมยัง อ่าพร้อมแล้ว burn เสียงก่อน burn เสียงก่อน อ่ะเป็นไง อ่ะพร้อมแล้วไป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  go go go
สาวบางโพนั้นโตจริงๆยิ้มมีเสน่ห์แก่เกินมอง
ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว
ให้ทุกสิ่ง
อ่ะโฉบโฉบโฉบ
สง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบมาเทียบสาวบางโพ
โอ้โหเป็นไง สวดยอดสวดยอด <laughs> ตุนบินลพบุรีครับฝีมือขั้นเทพ ขึ้นตรงไหนลงตรงนั้นครับ ขึ้นได้ทั้งแนวตั้งแนวนอน แนวทะแยงขึ้นได้หมด <laughs> ในบ้านก็ขึ้นได้ และนี่คือตุนบินลพบุรีโชว์อยู่ครับช่วงนี้ครับ โชว์ไป โอ้โหเป็นไง ก็อย่าลืมนะครับท่านใดนะครับ
ผมงาม
ไฟสูงมาทางนี้ครับ
สาวบางโพนั้นโตจริง
อยากจะเล่นเครื่องบินครับ
ยิ้มมี
เครื่องบินบังคับครับเริ่มต้นที่สิบบาท
ไว้ไปทุกสิ่ง
จบที่ หมื่นสองพัน ครับตุนบินลพบุรีครับ โอ้โหโฉบอยู่ครับเป็นไง
งามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบมาเทียบสาวบางโพ
เอาโชว์ลงโชว์ลงโชว์ลง มาแล้วครับมาแล้วครับ อ้าวมาแล้วครับตบมือดังๆให้ตุนบินลพบุรีด้วยครับโอ้โห
สาวบางโพนั้นโตจริงๆสาวบางโพนั้นโตจริงๆ
ไฟต่ำไฟต่ำ ตะตุนไฟต่ำหรือเปล่าแก <laughs> ตะตุนบอกว่าไม่ไฟสูงครับช่วงนี้ เดี๋ยวจะโดนข้อหาทำร้ายวัตถุโบราณ
ยี่เอ็ดยี่สี่ ตามพอดี
<laughs> แต่ตาตุนไฟต่ำ
นะ
ขาแกไปอยู่ในคุกข้างเนี้ยล่ะ
กันดีกว่า
<laughs>
อายุต่ำกว่านะ
เอ๊ะ
โอ้ยเข็ดรุ่นเดอะรุ่นใหญ่
ทำไมเรื่องนี้แกไฟต่ำล่ะ
แค่ไม่ทันใดก็ตามเกมทัน
แต่แกขายเครื่องบินแกบอกไฟสูง
ทั้งวัน
<laughs>
แกก็ว่า
โอ้ยสองมาตรฐานยังเห็นได้ชัดครับพี่น้อง
ไหนบ้างที่ใจยังพอว่าง เพราะเธอปดเอาผู้เฒ่ายังอายไปที่ได้ไหมเรื่องเงินเรื่องทองน้องบ่ต้องย่านสำบายใจได้แต่ขอได้ไหม
ตุนบินลพบุรีนะครับอย่าลืม
อายุห้าแลกา
จำหน่ายเครื่องบินบังคับครับ
ทำผมมัน
ของจริงตัวจริงนะครับต้องตุนบินลพบุรีคนค้าของสูงย้ำของถมเท่านั้นนะครับพี่น้อง
ผู้สาวสำน้อยมันเด้ง เบิ่งเมื่อ
ที่อื่นไม่ใช่ตุนบินตัวจริงครับ
ไฟต่ำผม
ประกอบสดๆครับ
ชอบอายุต่ำต่ำบ่มักสาวสูงวัย
ขึ้นเท่านั้นนะครับต้องจ่ายตังค์
ดึงโด
ไม่ขึ้นไม่ต้องจ่ายตังค์ครับพี่น้อง
ก็เจริญอาหารตา อายนะก็
บินให้ดูเลย
สี่
ประกอบสดๆบินกันสดๆลงมาปุ๊บจ่ายตังค์เลยครับ
ดัง มีปัญหา เข้าวัดเข้า
อย่าลืมนะครับ
อย่าง
ติดตามได้นะครับวันจันทร์นะครับอยู่ที่ ท่าเรืออยุธยา อังคารโลตัสลพบุรีครับ วันพุธนะครับหันคาชัยนาท พฤหัสนะครับตลาดไทยปทุมธานี
มีสาวคนไหนบ้าง
วันศุกร์สุพรรณนะครับ เสาร์อาทิตย์ตลาดแกนอยุธยา
ได้ไหมเรื่อง
โอ้ตะตุนแกทำไมวิ่งไกลจังเลยวะเฮ้ย
ได้แต่ขอ
<laughs>
คำว่า
แกจะคุ้มหรือเนี่ยเฮ้ย
ไฟต่ำผมมันไฟต่ำ
อย่าลืมนะครับเครื่องบินบังคับครับตุนบินลพบุรีเริ่มต้นสิบบาท
ไว
จบ หมื่นสองพัน ครับ
ผู้สาวสำ
ติดต่อสอบถามได้นะครับ
โดนใจ
ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง
ก็จะ
หนึ่ง หก เก้า เก้า ครับ
ไฟต่ำผมมันไฟต่ำชอบอายุต่ำต่ำบ่มักสาวสูงวัย ผู้สาวสำน้อยมันเด้งดึงโดนใจ ได้เบิ่งเมื่อใดก็เจริญอาหารตา
เชิบเชิบ
ไฟต่ำผมมันไฟต่ำชอบอายุต่ำต่ำบ่มักสาวสูงวัย ผู้สาวสำน้อยมันเด้งดึงโดนใจ ได้เบิ่งเมื่อใดก็เจริญอาหารตา ไฟต่ำผมมันไฟต่ำชอบอายุต่ำต่ำ
ชมกันก่อนครับติดต่อสอบถามกันได้นะครับ
ผู้สาวสำน้อยมันเด้ง
ตุนบินลพบุรีครับช่วงนี้ขายครับขายครับ
ได้
ไม่ได้โชว์ครับ
เจริญหูเจริญตา
ขายอยู่พี่น้อง